สวัสดีครับเถาเต้เขียวเตี้ยงนุ่มสามทิศแชนแนลไม่แล้วครับผม ครับวันนี้กลับมาพบมาพอกับสามทิศอีกคือเก่าพี่น้อง ครับวันนี้กลับมาพอกับสามทิศอยู่นี่แหละครับอยู่หน้าป่าหน้าลุงยัดนี่แหละ แต่ว่าหน้าลุงยัดอยู่หันอันนี้หน้าป่าครับหน้า ไอ้ปลาข้อง แม่ป่าของลุงยัดนี่แหละ พอดีสิพากันมาหาแนวอยากแนวกินครับ เมื่อกี้ไปตึกเอาอยู่สาเล่าเราละแต่ว่ามัน สาเรามันค่อนข้างสีกวงน้ำที่ลึกครับ แล้วก็ ไม่มันหลาย น้ำลึกแห้ง ได้ได้ปลาประมาณสิบกว่าตัวครับปลาตะเพียนประมาณซ้ำฝ่ามือนี่แหละพี่น้อง ก็เลย กิน ยันพ่อพ่ออยากพ่อกินกันก็เลยสิมาเอาของแม่ป้าของพ่อลุงนี่แหละ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับนี่บ่ายแล้ว บ่ายโมงบ่ายสองแล้วครับที่บ่ายโมงสิบ่ายสองแล้ว สานี่ ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ ปลานิ่นนี่ก็ติมีแต่บักใหญ่ๆเพิ่นบ่สูบบ่กินจักเที่ย มีแต่มาตึกกินซื่อๆมีแต่ลูกเพิ่นมาตึก กับทีมงานเฮานี่ล่ะ สองสามคนครับ ท่านสทเฮานี่ล่ะครับทิศละแต่ว่าทิศคมบ่ทันได้มาแต่บ้าน แม่บ้านไปยามแม่บ้านทางภาคกลางมันได้อาทิตย์นึงแล้วล่ะ พาไปเบิ่งเซียนเซียนใหญ่เข้ามาแล้ว ตามตัวยากเหลือเกิน ลูกพี่ เปิดเออเปิดหน้าเปิดตาให้เพิ่นเห็นเนี่ยเปียง บ่เห็นหน้าเห็นตาโดนเพิ่นถามหา เอฟ ซี ถามหาเพิ่นสิลืมหน้าก่อน มามาจวดลงจากบาทดู ปลามันตัวใหญ่ ปลาอีสวบบ่แม่นมีแต่ตัวละเป็นสิบโลพุ่นว่าอยู่ในนี่ พูด คิดลาสิใส่วิธีโยนปูมมาท่านปูมมันยังดังบุ๋มเหมือนนึง ปูมมันต้องดังตุบเดียวครับมันบ่แม่นดังบุ๋มทีเดียว เอาลองเบิ่งป่าในสระ ซ้ำมาค้างไว้ที่ลาวะ <laughs> นี่ละอัน ทุกปีเวลา ไอ เดือน คุณแม่พี่น้องย่ำฟ้าฝนสิอวยสิขึ้น สันทิตผ้าปีผ้าน้องมาใส่แงบก็อยู่แถวนี้แหละครับปีที่ผ่านมาก็ใส่อยู่แถวนี้แหละ นั่น โอ้ ที่ลาว่านแหว่าแตก อันนี้เห็นด่างน้อย ปุ่นหลังคา รีสอร์ทเทียงหน้าลุงยัด ก็มาพักฟื้นครับเพิ่นไปพา เอียงต้มลูกหมากติ เพิ่นก็เลยไปพาพาเพิ่นไปอยู่โรงพยาบาลได้บ่พออาทิตย์ดอกครับ สามสี่มื้อสี่ห้ามื้อห้ามื้อที่ลาว่าห้ามื้อ พาแล้วก็เลยออกมาพักฟื้น ไปไปเบิ่งอันเฮียอันท่านทอท่อ เอาลงไว้ติดลาที่ดึงขึ้นมาให้เบิ่ง นั่น หยอกกันได้บัดนี่หยอกกันได้บัดนี่ เบิ่ง ห้าวเอาห้าวเอา หึต่ำบ่
มันไปกับเผาตัวนี้ดอกมันปะปะ
อันเพิ่นย่านแต่เขามาสุกเพิ่นลงน้ำเนาะ
มันเป็น
ลงแล้วยังเปียกเพราะแห้งแล้วแม่
ลง
มันของกันสิได้ลง
มันยังไงปุ่นอ่ะ
มันคือไผ่แท้ ฮะ
ให้ขี่ปลา
ไผ่บะม่วงบ่ มาเอาขึ้นมาเบิ่งดู เนี่ย
นั่นว่าแล้วว่าต้องเอาโทรศัพท์
<laughs> ที่หลายยาปากแห้งเขากำลังไอ้เผยแพร่อยู่
มันจะไปทางเงินอยู่
มันที่ไปทางอื่น นั่นนั่นหมุนหมุนทีละหมุนแล้ว
คันบ่ได้ถือเข็มกอกเด้อคันว่าที่เด็ดปะเนี่ย
แต่ว่าบ้องทองสามมือวันเขาก็มาวานอยู่หรอกครับมันสิบ่ลึงแหติ
หาออกแค่งักครึ่ง ผัดเอ้ย
ทีละหมุนแล้วทีละหมุนแล้ว
มันก็ยังติดเกี่ยวขาละผักมาก
เอาขึ้นมาถึน ตามมาทีละ หมุนแล้วหมุนแล้ว นั่นดิ
ปากม่วงสิเนาะ
พูน
เพียนมาแล้ว
อ๋อโอ้ ปลายังนี่ปลาตะเพียนไงติ
ม่วง
เบิ่งปลาตะเพียนไง
ปลาม่วง
โอ้ยตัวนี้ว่าเป็นสองโล สองโล
โคตร
ปลานิ่
มันหมาอีตัวนี้ไหม
เบิ่งเบิ่งเอาเอาขึ้นมาอุ้มมึงดู
ต่อ
ปลาตะเพียนใหญ่ครับวันสองโลตัวนี้ ก็สองโลวะ สองถึงสาม
โลสองโลนี่นะยังไง โลเจ็ดโลแปด
สองโลเลยอยู่ดอกเขาหมุนได้ล่ะ
ก้อยนี่นะมือนี่ไหม
เอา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 มาพี่เอามาพี่
ไปยังก้อย
ตุ้มน้อยปล่อยออกปล่อยออก
มาปล่อยเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเมีย
ปลานิ่นทุ่มตัวน้อยปล่อยออกเอาตัว
เอาออกเอา
พ่อพอ
นี่นี่ซุ่มนี่น้อยสอง
หมุนหมุนอีกก้อน นี่นี่ตัวนี้มันขวางหมุนเออนั่นแหละพอแล้วเดี๋ยวตัวนี้มาอุ้มให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกัน
เอาคือบ่ให้เพิ่นผู้เพิ่นหาได้เลยอุ้ม
ขึ้นมาอุ้มให้แน่ ปุ่นเปียวอีกแหด่างหนึ่งครับ นี่ละให้ร้านนี่ละอุ้ม มือตุลวดลงสาได้ไหมเอาไล่หัวขึ้นเออ <laughs> ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ในโทรศัพท์อาทิตย์ตัวน้อยเอาหันหน้าขึ้น ปูน เอาสวยงามแล้ว
รอบนั้นเขาได้สองตัวไม่รู้ป่ะ
ตัวน้อยนี่ที่ปล่อยครับปลานิ่
ปล่อยตัวใหญ่ละ โอ้ยปลาบอก
ไข่พร้อมนี่นี่ไข่พร้อม
ปลา ตัวใหญ่แต่จะไม่ใส่สัตว์
ไปใส่ในรถแมวถุงปุ๋ยมาใส่
แค่ดังนั้นมันลงมาทัน
ป่าในสาครับป่าในสาอันนี้มันแห่หนังนี้มันด่างน้อยมันเบาครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เจ้าเจ้าไปอุ้มดูทีละทีละหน้าอุ้มยังคือ
อุ้มดู
มันออกใครไปนี่
เออ
ใครเราไปปล่อยปล่อยปล่อยตัวนี้มันใคร
แน่เฮ็ดเรียนได้บัตร ใส่เอาใส่
พ่อไปนี่พ่อไปห้อง
เอาเอา
ลงบ่ดิ
เอาเอาเอา
ลงสิถอดขา
มาเอาปลานิ่นตุ้มตัวน้อยออกเอาตัวนี้ ปลานิ่นซ้ำเหนียวป่ะนี่
เอาตัวสักหนึ่ง
เอาเอาไปย่างดีรสดีอยู่ดีล่ะก็พอได้
เอาไปแม่ล่ะมันแหลก
เอาเอาถุงปุ๋ยมาแม่เสียวไปหยัง
โอ้ยอย่าไปอ้าง
อุ้ย
เอ
เพิ่นก่อน
เอาไป้อ้างเพื่อนพะนะ
ย
โอ้ยเอาไปเอาสุนี่ไปน้ำแม่ปลาไปเพิ่นย่างขา
แมนแมนมา
ยังไงเนาะ
แท้ที่นี่มันขี่รถไปเนาะ
อืม เดี๋ยวนะทิดลาบปลดออกก่อน นี่ปลานิ่นมาหาหกตัว
จะไปอ้าง
ตัวน้อยๆนั่นปล่อยรถนั่นนั่นน่ะตัวมันฆ่าตาล
จับหูดของตัวรุ่น เนี่ย
ป่าเพิ่น ไม่ตัวตัวยังไงครับเพิ่นบ่ใครกินเลยพอลุงกับน้าป่า
เบิ่งเฮียมันครับเบิ่งเฮียมัน
เบิ่งเพิ่นเอาจักเพิ่นเอาหยังมาให้กินผลไม้รากไม้ เพิ่นมาเอาเงี้ยวหยังให้กินทุกมื้อ มีแต่เอาไว้นี่ละเอาไว้ถ้าให้ลูกหลานเฮามาตึกอยากตึกกินนี่ละ มันปล่อยไว้ทีเดียวต้นด่วนพุ่น
เห็นหนามันแค่นี้
มา ให้ท่านสอท่อลากแหขึ้นมาบัดนี้สิมานคือทิลาบ่
มันยังมันวานไว้แหบ่แตก
อันนี้ทิลาเป็นคนว่านครับ สอท่อเป็นคน ดึงขึ้นมาห้าวขึ้นมา อันเมื่อกี้นี่สอท่อเป็นคนว่านทิลาเป็นคนเอาขึ้นมาครับได้ปลาเมื่อกี้พุ่นไปยืนทางพุ่นละพุ่น
เอ๊ะกันละ สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยนี่
บ้านแหกับว่าแตก ต่ำบ่นี่นี่
บ่
หมุนแหคือเขาในแหม
มันยังมันบ่ต่ำไหม
<laughs>
เห็นว่าเขาพาคนแถวสิ
โอ้ยต่ำอยู่เว้ยต่ำของเขาอยู่
ไผ่อยู่นั่น ปลาบักม่วงซื้อที่ลาว่า หมุนแหหมุนแห พุ่นพุ่นเอาจวดดูทีละ
โอ้ยปลานิ่หน่อยตัวนี้นะต่ำ
มีปลานิ่นหน่อยครับตัวหนึ่ง
บ่กินตัวหน่อยบ่กิน
ปล่อยปล่อยมีปลานิ่นหน่อยตัวหนึ่งครับทางนี้เอาพุ่นเออมันคือจอบคักจอบเนี่ยเถอะ
เป๊ะเลยนะ
เป๊ะ
มุด
<laughs>
มุด
ขาดไปคนหนึ่งครับขาดติดคมขาดติดคม ลุงยัดกะ
เป๊ะเลย
บ่ท่านแข็งแรงยางมาน้ำบ่ได้ นั่งก็อยู่กับหมองครับ
มุดบักมึง
ขอให้เบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ
ป้าให้เห็นข้ามันลงมา
เว้ยท่านตัวท่อได้มาเอาแหขึ้นให้ติดละเฮ็ดแหติดแหของว่าท่านว่า ว่ามันติดปลาไง เอาลองมึงดูหาเทียมติดมีตัวติดขึ้นมา
มันเปิดไว้แล้วเนี่ย
เปิดแล้วบ่
ดึงไว้ดึงไว้
เอาแต่ตัวท่อมุดลงไป ดำน้ำลงไป น้ำก็เลิกอยู่ครับ ถือว่าลึกอยู่ เพราะว่าน้ำมันตลอดปีกุ้มแรงกุ้มปีอยู่ ใส่เหตุการณ์เกษตรก็ได้
ก็ไม่ขึ้นแล้ว
อืมคือบ่ขึ้นละคนอ้วนเด้
ต้นบักใหญ่เนาะ
เอาขึ้นแม่ล่ะ
เอาขึ้นเมื่อไหร่มันงัดบ่ขึ้น
พี่แม่ปลาคือไผ่อยู่เพีย
แม่งเดี๋ยวคนหักใหม่
งานบ่ มันของต่อไหมครับ
มันเพิ่งไว้เลยไหม
คือสิบ่ ติดดอกป่าเอ้าบ่มีหยังดอกให้เพื่อนเอาแหขึ้นมาก่อนเขาจังเป็นรุ่น
พูดเดี๋ยวพาไปขาของแกนั่น
เถื่อเถื่อไหม
พูดของ
อยู่ในสาเนี่ยซ้ำป่าค้างไว้ในไหที่ลาว่า
ส่วนมา เว้ย
เสี้ยนดอมมาเสี้ยนดอมมา
แต่ว่ามองนี่มัน
เสี้ยนดอมว่านลงเทเดียวว่าตำแห้งอยู่ว่าสั่นว่า เป็นยังไงเอาขึ้นมาเบิ่งดู
อู้
เสี้ยนดอม
ต่ำบ่
พูดอ่ะมันไพ่ยุ่งกลางมันครับ
มุดบ่มุดตุ่มบ่
ไปไปไป
วางเลยแล้ว ฟาดถั่วปะนิ่นเด้อเอออีสบใจตัวนั้นเด้อ
หมุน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 
ตัวนั้นอยู่แต่ว่าบัดสิเอาขึ้นฟังนี่ล่ะ
พุ่นที่หลายอยู่ฟังพุ่น
อยู่เด้อ
พุ่นครับมันไพ่มาอยู่พุ่น
อยู่เด้อผู้เอ้ยอยู่เด้อ
โอ้เราก็ได้กินแล้วไหม
อยู่เด้อผู้เอ้ยอยู่เด้อ
บ่ แล้วจับใจมัน
ตำบ่ปลานิ่น
อยู่ติ
ปลานิ่น
เอ้
โอ้
ยตัวนี้ล่ะ
บ่แม่นดอกตำแห้ง
ตัวนี้
อันนี้ปลาหยังนี่
ปลานวลจันทร์
ตำแห้งแท้
ปลานวลจันทร์ครับ
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
เอาอยู่ติ
บ่ขาด
เอาบ่
เอา
ปลานวลจันทร์เอาอยู่บ่
เอา
ปลานวลจันทร์ครับนั่น
เอาไปก้อยใส่ปลานิ่นปลาเพี้ยน
เอาสิเอาสิ
ได้ปลานวลจันทร์ได้ปลานวลจันทร์
ฟังเถอะพญาเนี่ย
นี่ย่างปลาก็มาแล้ว ทางกัน แม่ปลาพ่อลุงคนย่างทุกคนเดี๋ยวย่างปลามาห้องทองก่อน ปักสอรทอห้องก็มาแล้วนั่น ได้ปลานวลจันทร์ ไปเก็บแหเก็บหยังแล้วครับพอแล้วพอแล้วพออยากพอกินแล้ว รู้สึกว่ามันสิบ่คายถือกแล้วบัดนี้ มันถือกแต่ทีแรกๆครับ บัดนี้ก็สิไปพุ่นละไปเตียงหน้าลุงยัด พากันไปเฮ็ดยาเฮ็ดกิน ตอนนี้มันก็ ประมาณสิบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วครับมันค่ำแล้วหิวเขาวแล้วท่านได้กินเขาวเลยนี่ละแหก็ได้ก็ได้ตัวใหญ่ๆตัวนึงนั่นแหละครับอีกตื้มกัน
กูเฮ็ดกวนนั่น
น้อยลงมาก็นั่นสองสามตัวครับ
สูไปเอาป้ายขาวซื้อเราสูบ่ได้เฮ็ดป้ายเลี้ยงไหม
พุ่นละไปไปหน้าลุงยัดบัดนี้
สูเฮ็ดบ่อสองไหม
มามาหอดเตียงหน้าแล้วมาหอดเตียงหน้าลุงยัดแล้วพุ่นผู้เฒ่าผู้ตัวเพิ่นออกมา ห่อหมากห่อผู้
ไม่ได้คั่วยาก
มีเขาจี้พร้อมมีเขาจี้ลงท่านพร้อมพี่น้องมากินเขาจี้ลงท่าน เขาจี้อันนี้ไหมครับเขาจี้
ไปบอกเนี่ยมันก็จักเฮียนบอกอยู่กินเด้
ฟักทอง
อันนี้มัน
เนี่ย
ไข่
แก้ว
มันแก้วตีมันแก้ว
ยินบ่
คุณฟักทอง
แต่เต้า
อันนี้มันแก้วครับ
บอกว่าอยู่เฮียนไปแล้วมันยังรู้จักมา
ไผ่
เดี๋ยวนี้ล่ะยังรู้จักมากินเฮียนไปเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวจี้ฟักทองอันนี้ไส้ฟักทองครับ นี่นี่นี่
ไม่ใช่เสาวะ
ลุงยัดเฮา นี่พามาเบิ่ง
เจ้าว่าเฮ็ดไปไสเจ้าว่าเฮ็ดอยู่ไสบ่บอกอันนั้นได้เสาแล้ววะ
เรากำลังพักฟื้นอยู่ แค่นี้เราละ
อีแดงเฮ็ดอันนี้
อีแดงเราเก็บไป
ลงคลิปอันนั้น
นี่นี่เราพักฟื้นอยู่
เจ้าว่าเฮ็ดไปไสเจ้าว่าเฮ็ดอยู่ไส
มื้อนี้สิมา
เฮ็ดไปบ้าน
รับควรรับหยังเราแต่งแก่ตัว
มันไม่แหลมไม่ได้คั่วยากเดียวเป็นนี่
มามามา
บอกแต่ว่าว่าจะว่าอยู่เฮียนใดเนี่ยบ่ฮู้จัก
นี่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  ข้าวจีฟักทองอันนั้นข้าวจีมันแก้ว
บ่ได้คั่วดอกกัน
พาไปเบิ้งป่าก่อน
เนี่ยบ่ได้ไปแก้ค้านของเขา
อยู่นี่ล่ะอยู่หน้าลุงยัดนี่ล่ะอยู่รีสอร์ทกลางหน้าเรานี่ล่ะโอ้ยเพิ่นฮู้จักดีให้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฮู้จักดีให้ เพิ่นเห็น แล้วเพิ่นการฮู้จักคุณ คุณ แม่ประหยัดกำลังเทศปลาไว้ถามเอ้ยคุณ ปลาเอ้ยไข่ สองโลพอดีเตี๋ยยาย
สองโลเต็ม
สองโลพอดีปลาตะเพียนตัวนี้ ก้อยบัดนี้ก้อย
หมอพูดเดี๋ยวนี้
อันนี้หม้อต้มเตี๋ยโอ้เปียกข้าวต้มข้าวต้มข้าวตอกข้าวต้มเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ต้องใส่บักไผ่อันบักขามหน่อยให้บักขาม
สามสี หิวเขาแล้วพี่น้องมันสามโมงกว่าแล้ว มื้อนี้ครับ บรรยากาศก็คือเก่าละครึมๆแต่ว่าเอาเอาบ่มีลมฮ้อน
ต้องใส่ไปสองก้อนนี่ต้องใส่บักขาม
ฝนสิตก ช่วงเช้าตัวจังนั้นช่วงก็เช้าแล้วจังนั้นเราก็เฮ็ดเวียกได้แล้ว ต้องเฝ้าเราประจำครับลุงหยัดดิบ่เฝ้าบ่ได้
จะพูดจะพูดทิพย์บ่เนี่ย
ถ้าบ่เฝ้าเราสิลอยไปเฮ็ดเวียก คนคนดูคนมัน คนดูคนมันต้องเฝ้าต้อง ให้ลูกให้แม่ป้าเรา ดูแลเราไกลๆคันว่าท่านเราสิลอยไปเฮ็ดเวียกครับเพราะมันแห้งอีหลี เดี๋ยวแผลมันยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องมานี่ สามที่ก็สิขอตัวขออนุญาตไป เฮ็ดแนวอย่างแนวกินก่อนซอยกันจับอันนั้นอันนี้ เขาจี้กับห้องท้องไปแน่แล้วละเพราะว่ามันค่ำแล้วทีมงานห้องก็หิวเขาแล้ว ที่พากัน ที่ลาบที่ก้อยก็จังว่ากัน บรรยากาศกินข้าวกินน้ำสามที่ก็สิบ่เอาฝากพี่ฝากน้องหรอกครับมัน ห้าเทียมันมี บักสลทบักน้ำยาตะกะแตนนี่ยังเข้าไปผู้นั้นผู้นี้เว้าคำบอกคำจามันก็สิ ดูบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับบรรยากาศหน้าลุงหยัดพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามลุงหยัดมื้อนี้สามที่ก็สิฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับท้ายนี้สามที่ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเขามาสู่สุขคนที่เขามารับชมคลิปของสามที่ตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าตามที่ติดภาพพี่พาน้องไว้ยังก็จังค่อยชมค่อยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามที่ก็เสียไว้สำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ